สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ POPOB Channel พบกับผมโจที่จะมาอัปเดตข่าวสารไอทีแบบสดใหม่ ทันสมัยให้ทุกคนฟังกันเช่นเคยครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ ที่สาวกสมาร์ทโฟนห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะทางฝั่ง Oppo ได้มีข่าวลือและข้อมูลหลุดออกมาเกี่ยวกับตระกูลเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง OPPO Find X ไนน์ Series ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งรอบนี้มาพร้อมกับการปรับโฉมดีไซน์ครั้งใหญ่ แถมยังอัดแน่นด้วยสเปค ที่บอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพ หน้าจอแสดงผล ไปจนถึงชิปประมวลผลระดับเรือธงที่หลายคนจับตา จากข้อมูลที่หลุดออกมาทำให้แฟนๆ เริ่มคาดหวังกันแล้วว่า Find X ไนน์ Series จะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่พร้อมเข้ามาชนกับเรือธงเจ้าตลาดในปีนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกล้องที่เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย เพราะมีข่าวลือว่าจะอัปเกรดครั้งใหญ่ และยังมีหน้าจอที่ตอบโจทย์ทั้งสายทำงาน และสายบันเทิงได้อย่างครบเครื่อง วันนี้ผมจะเล่าเรียงให้ฟังครับว่า ข้อมูลล่าสุดที่ถูกเปิดเผยมีอะไรบ้าง และมันน่าสนใจขนาดไหนสำหรับแฟนๆ Oppo รวมไปถึงคนที่กำลังเล็งหาสมาร์ทโฟนใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้
จากข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมา OPPO Find X ไนน์ Series จะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนๆ อย่างชัดเจน โดยในภาพหลุดแสดงให้เห็นว่า ตัวเครื่องจะเน้นความโค้งมน เพรียวบาง ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม พร้อมทั้งมีการจัดวางโมดูลกล้องหลังแบบใหม่ที่สะดุดตา ซึ่งไฮไลท์สำคัญอยู่ที่กล้องหลักความละเอียดสูงสุดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นครั้งแรกของซีรีส์นี้ที่ยกระดับกล้องไปอีกขั้น นอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีการเสริมด้วยเลนส์เสริมที่ครอบคลุมการถ่ายภาพทั้งมุมกว้างและการซูม เพื่อรองรับการถ่ายภาพในทุกสถานการณ์ ซึ่งแน่นอนว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่า Oppo กำลังจะท้าชนกับแบรนด์คู่แข่งที่เน้นจุดขายเรื่องกล้องโดยตรง ในส่วนของหน้าจอ รุ่นนี้ถูกคาดหมายว่าจะใช้จอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดสูง พร้อมค่า refresh rate ลื่นไหล เหมาะทั้งสำหรับการดูคอนเทนต์และเล่นเกม จุดนี้น่าจะถูกใจคนที่ชอบการแสดงผลที่คมชัด และสีสันสดใสอย่างแน่นอน หัวใจสำคัญอีกอย่างคือเรื่องประสิทธิภาพ เพราะมีรายงานว่า Find X ไนน์ Series จะมาพร้อมกับชิป Dimensity เก้าพันห้าร้อย รุ่นใหม่ล่าสุด ที่พัฒนามาเพื่อรองรับการใช้งานหนัก ๆ ได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมระดับสูง การทำงาน Multitask หรือการใช้งานกล้องที่ต้องประมวลผลภาพความละเอียดสูงอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ทำให้ OPPO Find X ไนน์ Series กลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนจับตามอง ว่าจะสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสมาร์ทโฟนเรือธงได้หรือไม่ และแน่นอนว่าหากข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นความจริง ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ใหญ่ในวงการมือถือปีนี้เลยก็ว่าได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวหลุดล่าสุดเกี่ยวกับ OPPO Find X ไนน์ Series หากมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือการยืนยันจากทาง Oppo อย่างเป็นทางการ ผมจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนทราบก่อนใครเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก ProPop Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจและทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ ProPop Channel